เราจะมารวบรวมชีวิตของฐปณีย์ในเชิงการทำงานที่อาจจะสะท้อนไปถึงชีวิตส่วนตัวของเธอ
ใช่
ห้าเรื่องเด่นๆ เราเรียกว่า top ไฟว์ ของชีวิตฐปณีย์ไปขายขนมจีน
ค่ะ
เขาบอกว่าฐปณีย์ ตกแล้วหรือเปล่า เคยโดนสั่งเก็บด้วยมือปืน อีกครั้งในชีวิตที่ต้องเจอกับคำว่าพูดไม่ออก ป่านนี้พวกเขาจะถึงไหนแล้วอดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆ เกิดอะไรขึ้นเรื่องราวของโรฮิงญา
ยังมองว่าปัจจุบันสิ่งที่น่ากลัวกว่ากระสุนปืนนั่นคือกระสุนจากคีย์บอร์ด ใครก็ตามที่อยากจะทำลายใครสักคนหนึ่งแค่คีย์อะไรเขียนอะไรเข้าไปในโซเชียลโดยที่เราไม่รู้ข้อเท็จจริงเนี่ยค่ะมันก็พร้อมที่จะทำลายคนคนหนึ่งหรือฆ่าคนคนหนึ่งได้จากคีย์บอร์ดของเราแค่ปลายนิ้วจากคีย์บอร์ดของเราที่เขียนเข้าไปในโซเชียลมีเดียบางทีเนี่ยค่ะตรงนี้มันสามารถฆ่าคนได้ งานเข้าฝาแฝดนักแสดงรุ่นใหญ่ท็อปไทยบรรลือฤทธิ์หลังจากสื่อบางสำนักออกอาการงงค่ะว่าคนไหนท็อปคนไหนไทยเหตุเพราะเจ้าตัวใส่เสื้อเหมือนกันซึ่งทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจกับประเด็นดังกล่าวว่า ท็อปคือพี่ไทยส่วนไทยเป็นน้องบินซึ่งบินกับไทยไม่ใช่คนเดียวกันส่วนข่าวที่บอกว่าเอกพันธ์กับบินคือคนละคนนั้นไม่ใช่เรื่องจริง